ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังภควันตังอภิวาเทมิ สวาโนภควโตสาวกสังโฆ ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง ประเทศไทย แต่สิ่งหนึ่งที่ไทยล้าวใจเหลือ ที่เลือดเนื้อเป็นหนอนขอ ให้ใครฟัง ขออนุญาตกราบเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ในของไทยทุกส่วน อยู่ดัง สนามประเทศไทยทวีมีชัยชโย
กราบเรียนเชิญคุณพิชัยโสธรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขามกราบเรียนเชิญบริษัท เชิญครับร่วมจับ กันนะครับผม เยาวกลิ่นสุคน ประธานคณะกรรมการ เล่น ตารังสันติทัง สุขทังสกาติ โอพุทธายะ วะบังชาติให้เป็นไทยในทุกยาม ทรงพระนามนเร อยุธยาซึ่งเป็นราชธานีประชาชีสุขใจไม่จืดจาง ทรงทำนุ บ้านเมืองทุกๆยาม ทั้งจัดวางการทั่วไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอนมัสการน้อมถวายเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งพระพาที่ประทับ ของเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวย
มวลสายน้ำมหึมาแม่มารดาได้เกื้อกูล ความดีย่อมห่อ
ครู
สามตัวกับสองตัวไง
ให้กับนางรำก็สามารถใส่
ห้าห้าสาม
ในพาน